สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนอินโทรเพลงใจสั่งมานะครับ เป็นเวอร์ชั่นกีตาร์อะคูสติกนะครับผม อินโทรเนาะ ง่ายๆครับผม อินโทรใจสั่งมานะครับ อ่ะ เริ่มแรกนะครับ ดีดแบบนี้นะ ตื้อดื้อดื้อสามโน้ตนะครับ โน้ตตัวนี้ก็จะเป็นซอลครับ G นะ G A B นะครับ G A B สไลด์ลงมานะครับ แล้วก็ท่อนต่อไปนะ ตื้อดื้อดื้อดื้อ แล้วก็เรมี แค่นี้ครับ เมื่อเรามีเพื่อนอีกคนนึงเราก็ให้เพื่อนตีคอร์ดให้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่นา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  นานา แต่นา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  นา ลองไปแกะฝึกเล่นกันดูนะครับ